โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 เสนอ ภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติ ในหลวงของปวงชน
สำหรับราษฎรในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สองและภายหลังการสูญเสียพระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักยิ่งเมื่อ4 ปีก่อน พระราชพิธีครั้งนี้คือขวัญและความหวังครั้งใหม่ของคนไทย สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินสู่มณฑปพระกระยาสนานประทับเหนืออุทุมพรราชอาสน์ เจ้าพนักงานไขสหัสธาราโปรยน้ำมุรธาภิเษก อันเจือด้วยน้ำจากปัญจมหานทีในมัธยมประเทศ และน้ำสี่สระในราชอาณาจักรไทย ตามราชประเพณีแต่โบราณกาล
ทรงเสด็จเยี่ยมราษฎร
ทุกถิ่นฐานที่เสด็จพระราชดำเนินจะทรงพบสองมือหยาบกร้านประสานขึ้นพนมท่วมหัว บางคนนำผ้าผืนที่ดีสุดในบ้านปูเรียงรายบนพื้นดิน รอรองรับพระบาทของพระเจ้าแผ่นดิน ศรัทธาสูงสุดบันดาลให้ราษฎรโน้มศีรษะของตนสู่พระบาทของกษัตริย์หนุ่ม เพื่อสัมผัสสิริมงคลสำหรับชีวิตที่ยากไร้
ตอนที่เพื่อนเสด็จลงมานะครับ ได้ไปกราบเพื่อน ผมก็นั่งอยู่กับถนนอย่างนี้นะนั่งกับถนนเพื่อนก็เดินมา ให้กราบ <laughs> บ่นึกว่าฝันว่าจะได้พบนะ น้ำตาเนี่ยลั่งออกโดยไม่รู้สึกตัวเลย <laughs> เป็นสั้นกับปลื้มใจ
เกษตรทฤษฎีใหม่
แนวคิดของทฤษฎีใหม่ใช้สำหรับการจัดการที่ดินแปลงเล็กประมาณ 10-15 ไร่ เพื่อช่วยให้เกษตรกรเลี้ยงตัวได้มีข้าวพอกินตลอดปี ความยากของการจัดการที่ดินแบบนี้อยู่ที่ว่า จะแบ่งการใช้พื้นที่อย่างไร ในสัดส่วนเท่าไหร่จึงจะลงตัว แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้พระราชทานหลักในการคำนวณไว้อย่างละเอียดรอบคอบ โดยเน้นเรื่องน้ำสำหรับเพาะปลูกเป็นหัวใจสำคัญ ด้วยทฤษฎีนี้ที่ดินในแปลงศึกษาทดลองใกล้วัดมงคลชัยพัฒนา 15 ไร่ จึงถูกจัดสรรออกเป็น 4 ส่วน เป็นแปลงนาข้าว 5 ไร่ พืชไร่สวนผสม 5 ไร่ สระน้ำ 3 ไร่ ที่อยู่อาศัยและอื่นๆอีก 2 ไร่
ฝนหลวง
ผ่านเวลาแห่งงานค้นคว้าวิจัยถึง 14 ปี พุทธศักราช 2512 จึงสามารถเริ่มการทดลองฝนหลวงครั้งแรกที่บริเวณเขาใหญ่ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา สารเคมีทำฝนหลวงตามการทรงคำนวณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งปัจจุบันพัฒนาขึ้นถึง 6 สูตร ไล่ตามเครื่องบินของหน่วยฝนหลวงเป็นสีขาวขุ่น พาดผ่านท้องฟ้าเป็นแนวยาว เสียงวิทยุบัญชาการดังขึ้น ก่อนที่เครื่องบินเล็กๆ 3-4 ลำ บินเข้าโจมตีก้อนเมฆ
กังหันน้ำชัยพัฒนา
ภายหลังสิ่งประดิษฐ์อันเนื่องมาจากพระราชดำริเริ่มมีการจดสิทธิบัตรขึ้น หนึ่งในนั้นคือเครื่องกลเติมอากาศในน้ำ กังหันน้ำชัยพัฒนา การทำงานของกังหันน้ำชัยพัฒนาใช้หลักการง่ายๆ คือติดตั้งซองวิทน้ำมีรูพรุนแบบฝักบัว ตักน้ำขึ้นให้สาดกระจายเพื่อเติมอากาศพร้อมๆกับหมุนไปด้วย เป็นการขับน้ำดีไปในตัว ทำให้สามารถดึงน้ำใหม่เข้ามาเติมอากาศหมุนเวียนไปได้เรื่อยๆ ซึ่งกว่าจะประสบความสำเร็จตามที่ใช้กันในปัจจุบัน ต้องผ่านการค้นคว้าวิจัยทั้งในพื้นที่จริงและสถานที่ทดลองถึง 5 ปี จงเสด็จ วรหฤทัย ลูกจะถวายใจ